สวัสดีครับ ขอต้อนรับนักลงทุนทุกท่านเข้าสู่รายการถอดรหัสหุ้นนะครับ วันนี้วัดภควัฒน์พิสุทธิพันธ์รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการเช่นเคยนะครับ ก็จริงๆแล้ววันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณเกษมพันธ์รัตนมาลานะครับ Head of Research ของทาง CGS CIMB เรา จริงๆเราพบกับคุณเกษมมาแล้วประมาณ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะครับก่อนหน้านี้ แต่ว่าเนื่องจากล่าสุดเนี่ยมีการประกาศงบไตรมาสสองเนี่ยเพิ่งจะเสร็จสิ้นลงไปแล้วกันต้องบอกอย่างนั้นเลยทำให้เรารู้สึกว่าเอ๊ะเราเลยชวนคุณเกษมเนี่ยมาพูดคุยกับเราอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเราอยากจะรู้ว่าเมื่อเรามองไปข้างหน้าเนี่ยในไตรมาสสามไตรมาสสี่รวมไปถึงปีหน้าเนี่ยมีหุ้นตัวไหนบ้างที่ดูน่าสนใจมี sector ไหนบ้างที่ยังคงดูน่าลงทุนแล้วก็ดัชนีเป้าหมายของทาง CGS CIMB เนี่ยเรามอง Set Index Target เนี่ยไว้ที่เท่าไหร่ครับเดี๋ยวเรารอดูรอฟังพี่เกษมแล้วกันนะครับว่าพี่เกษมเนี่ยจะให้ข้อมูลเราเนี่ยเจาะลึกมากน้อยขนาดไหนเดี๋ยวเราพบกับพี่เกษมได้เลยครับ พี่เกษมสวัสดีคร
อ่าคัรับสวัสดีครับ
บ ก็รับเกียรติจากพี่เกษมอีกรอบหนึ่งนะครับวันนี้เนาะเพราะว่าเพิ่งประกาศงบกันไปครบหมดแล้วแหละจริงๆก็เรียกว่าครบหมดแล้วแล้วกันเนาะก็เลยอยากรู้ว่าเอ๊ะจริงๆงบที่ประกาศออกไปเนี่ยมันดีกว่าที่ตลาดคาดแย่กว่าที่ตลาดคาดขนาดไหนแล้วก็
อ่าครับ ครับ อืม
จริงแล้วพี่เกษมมองไปข้างหน้ายังไงบ้างแล้วก็ช่วงนี้จริงๆแล้วกลยุทธ์ของนักลงทุนนะครับที่เราจะมองไปข้างหน้านิดนึงแล้วกันระยะสั้นถึงกลางเนี่ยหรือว่าพี่เกษมอาจจะมองยาวด้วยก็ได้ว่าพี่เกษมมองแบบไหนบ้างก็เลยอยากจะให้พี่เกษมเนี่ยช่วยเล่าให้นักลงทุนฟังนิดนึงครับพี่
อืม อืมอ่าครับอ่าเป็นคำถามที่ดีครับตอนนี้กำลังเป็นคำถามท็อปฮิตเพราะว่าช่วงนี้ก็มีนักทุนต่างชาติมาซื้อเยอะ
ครับ ครับ
เขาก็อยากจะรู้ว่าเอ๊ะบริษัทประเทศไทยมันดูดีขนาดนั้นเลยเหรอเพราะจริงๆแล้วคนที่ไม่ค่อยมั่นใจอ่ะจะเป็นนักลงทุนในประเทศซะเป็นส่วนใหญ่
ใช่ครับ จริงครับพี่
แต่นักลงทุนต่างชาติเนี่ยเขามั่นใจเรามากกว่าตัวเรามั่นใจตัวเองอีก
ซื้อแล้วซื้ออีก
<laughs> ซึ่งจริงๆต้องยอมรับว่า งบไตรมาสสองออกมาเนี่ยใช้ได้ทีเดียว
ครับ อืม
มีบริษัทที่เรา cover เนี่ยเกือบร้อยบริษัทเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ มีผลการดำเนินงานในไตรมาสสองดีกว่าที่เราคาด
อืม
นะขณะที่แย่กว่าที่คาดเนี่ยมีแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ถ้าเทียบกับไตรมาสที่แล้วไตรมาสหนึ่งเนี่ย มีแค่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ที่ดีกว่าที่คาด
อืม
แล้วก็ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่แย่กว่าที่คาดเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าคนที่ประกาศมาดีกว่าที่คาดก็มีเยอะกว่าในไตรมาสก่อน
ครับ ครับ อือฮึ
ที่แย่กว่าที่คาดก็มีน้อยกว่าในไตรมาสที่หนึ่งอีก
ใช่
เพราะฉะนั้นโดยรวมเนี่ยมันทิศทางมันดูดีขึ้น
อือฮึ
แล้วถามว่าในไตรครึ่งปีหลังเนี่ย มันจะดีขึ้นด้วยไหม
อ่าใช่
มันต้องดีขึ้นแน่นอนอยู่แล้วเพราะอะไรครับเพราะนักท่องเที่ยวมามากขึ้น
ครับ
แล้วจริงๆแล้วถ้าเรามองเลยครึ่งปีหลังไปด้วยเนี่ยไปถึงปีหน้า
อืม
มันก็ต้องดีขึ้นกว่าปีนี้อีก
อือฮึ
เพราะอะไรครับเพราะว่านักท่องเที่ยวที่มามากขึ้นเนี่ยแหละ ถ้าถามถ้าเราไปดู report ของ ไอ เอ็ม เอฟ ล่าสุดตอนเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ อืม
เห็นว่าจริงๆแล้วเอ่อ ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยเขาคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจโลกเนี่ยจะชะลอตัวลงในปีหน้านะครับจาก
ครับ ใช่ครับ
สามจุดสอง หรือ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่ว่าที่ชะลอลงเยอะเนี่ยจะเป็นพวกเศรษฐกิจพวก advanced economy คือหรือประเทศที่มันก้าวหน้าเศรษฐกิจ
ถูกพัฒนาแล้วอือฮึครับ
อย่างเช่นพวกอเมริกายุโรปยุโรปนี่ก็ค่อนข้างเหนื่อยเลยเพราะว่าราคาก๊าซหรืออะไรต่างๆมันพุ่งขึ้นไปสูงจากการที่เขาไปบอยคอตรัสเซียหรืออะไรต่างๆเพราะฉะนั้น
อืม ใช่ครับ
นั่นหมายความว่า จริงๆแล้วเศรษฐกิจโลกที่มันชะลอตัวลงเนี่ย คนก็เลยอาจจะกลัวนิดนึงเรื่องของตลาดหุ้นแต่ถ้าเราไปดูในรายละเอียดเนี่ยของ report ของ ไอ เอ็ม เอฟ เองเนี่ย
ครับ
มีไม่กี่ประเทศในโลกที่ ไอ เอ็ม เอฟ คาดว่าเศรษฐกิจปีหน้าเนี่ย จะดีขึ้นกว่าปีนี้
อืม
นะซึ่งไทยก็เป็นหนึ่งในนั้น
เราเป็นหนึ่งในนั้นด้วย
นะ ไทยเป็นหนึ่งในนั้นซึ่งน้อยนะที่
ใช่ครับพี่
ก็มีเรามีจีนมีรัสเซียมีคาคาซัคสถาน
ครับ อืม
นะซึ่งของเราที่ดีขึ้นเนี่ยคือจริงๆแล้ว ไอ เอ็ม เอฟ เขามองเราค่อนข้าง conservative นะปีนี้ก็คือมองว่าเราโตแค่
ครับ
สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์
อืมใช่ครับ
แต่ปีหน้า สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
แล้วถามว่าเฮ้ยถ้าเศรษฐกิจโลกแย่ลง เอ่อ export มันก็ต้องชะลอถูกไหมเอ่อถ้า
ครับ
export ชะลอเนี่ยเอ๊ะของเรามันจะดีขึ้นได้ยังไงเนี่ยอืมนั่นคราวนี้ถ้าเรามาดูเอาง่ายๆเนี่ยอย่างปีนี้เนี่ยนักท่องเที่ยวครึ่งแรกเราได้มา
นั่นสิครับ
สองจุดหนึ่ง ล้านคนแล้ว
ครับ
ครึ่งปีหลังเราคิดว่าอาจจะได้อีกสักเจ็ดล้านคน
อืม
ทั้งปีก็เอ่อเก้าล้าน
เก้าล้านคน
อาจจะไปถึงสิบล้านคนเลย
ครับ
นะครับส่วนปีหน้าเนี่ยเราคาดว่าจะได้ยี่สิบเอ็ดล้านคน
ครับ
นะเพราะฉะนั้นถ้าสองจากปีนี้สมมติเก้าล้านคนไปปีหน้ายี่สิบเอ็ดล้านคนเนี่ย
ครับ
มันหมายความว่าเพิ่มสิบสองล้านคน
ใช่ครับ
สิบสองล้านคนถ้าเราคิดค่าใช้จ่ายที่นักท่องเที่ยวเข้ามาใช้จ่ายต่อหัวเนี่ย
อืม
โดยเฉลี่ยประมาณ ห้าหมื่น บาท
ครับ
ห้าหมื่น บาท คูณสิบสองล้านคนนี่คือเอาจำนวน
อืม
ที่เพิ่มขึ้นอย่างเดียวนะไม่ได้คิดจำนวนทั้งหมดนะเอาจำนวนที่เพิ่มขึ้นอย่างเดียวเนี่ย
ครับ เพิ่มขึ้นอือฮึ
สิบสองล้านคนคูณ ห้าหมื่น บาท
ครับ
เท่ากับหกแสนล้านบาทเข้าไปแล้ว หกแสนล้านบาทเนี่ยถ้าเทียบกับ จี ดี พี ของปีหน้าเนี่ยที่ประมาณเอ่อ สิบแปดจุดเจ็ด ล้านล้านเนี่ย
อืม
นั่นหมายความว่าเฉพาะจำนวนนักท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้นสิบสองล้านคนเนี่ยมันเท่ามันช่วย
ครับ
boost จี ดี พี ไปได้ สามเปอร์เซ็นต์ แล้ว
โห
นะเพราะฉะนั้นเอ่อคิดแบบเอ่อยังไงซะเนี่ยเศรษฐกิจเราปีหน้ามันน่าจะต้องดีกว่าปีปีนี้แน่นอนนะเพราะว่าคนก็งงว่าเฮ้ยเราหวังพึ่งนักท่องเที่ยวต่างชาติอย่างเดียวเนี่ย
โตแน่ๆอ่าฮะใช่
แล้วเศรษฐกิจมันจะฟื้นได้
ใช่ครับ
ขนาดนั้นจริงเหรอแล้วถ้านักท่องเที่ยวมันจะแย่ลงละอะไรต่างๆคราวนี้เราก็ต้องมาดูว่าเฮ้ยตัวเลขยี่สิบเอ็ดล้านคนเราปีที่ปีหน้าเนี่ย
อืม
มัน aggressive เกินไปไหมมันเรา
ใช่ครับ
optimistic เกินไปหรือเปล่า
จริง
ถ้าเราไปดูปีสิบเก้าเนี่ย ปีสิบเก้าเราได้สี่สิบล้าน
อืม
ปียี่สิบลงมาเหลือ หกจุดเจ็ดที่เราเริ่มโดนโดนโควิดแล้ว
ครับ อ่าใช่ครับผม
แล้วปีที่แล้วเหลือ สี่แสนกว่าราย
ครับน้อยมากครับพี่
สี่แสนกว่ารายนี่มันยังไงซะมันไม่มีทางมากกว่านี้
ถูกต้อง
เพราะครึ่งปีแรกเราปีนี้เราได้ไป สองจุดหนึ่งล้าน
อ่าใช่ครับ
แล้วจริงๆแล้วเราเพิ่งเปิดประเทศเองเพราะฉะนั้นโมเมนตัมจะเข้ามาเรื่อยๆ
ครับ อืม
นะครึ่งปีหลังเนี่ยเราคิดว่าได้อีกสักเจ็ดล้านก็รวมไปเก้าล้านแล้ว
ใช่ครับ
งั้นปีหน้าต่อให้ได้ขึ้นไปยี่สิบเอ็ดล้านเนี่ยเห็นว่าแค่ประมาณครึ่งเดียวของปีเอ่อหนึ่งเก้าเท่านั้นเอง
อ่าใช่ครับอืม
แล้วเราคิดว่าปีถัดไปค่อยได้เท่ากับสี่สิบล้าน
อืม
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยเท่ากับของปีหนึ่งเก้าเองนะ
ใช่ครับอืมฮึ
แต่ถ้าเราไปดูประเทศอื่นที่เขาเปิดประเทศก่อนเรานะมีหลายประเทศที่เปิดก่อนเราไม่ว่าจะเป็นพวกมาลดีฟหรือประเทศในยุโรปเนี่ย
ใช่
ปีนี้เนี่ย เอ่อมาลดีฟผมคิดว่าเขาน่าจะได้จำนวนนักท่องเที่ยวเนี่ยเท่ากับก่อนโควิดละ หนึ่งจุดเจ็ด
โอ้
ล้านคนเออของเขาเปิดแล้วของเขามาเยอะมากขนาดตรงนั้นเนี่ยเอ่อของเขาก็ยังไม่ได้นักท่องเที่ยวจีนนะครับ
อืม
เพราะก่อนก่อนโควิดเนี่ยก็นักท่องเที่ยวจีนก็เป็นอันดับหนึ่ง
อ่าใช่ครับอืม
แต่พอมาช่วงหลังกลายเป็นยุโรปอินเดียเข้าไปเยอะ ยู เค อะไรพวกนี้ซึ่งตรงนี้ก็จะเห็นว่าขนาดจีนยังไม่เปิดประเทศเนี่ย
ครับ
เขาก็น่าจะทะลุเอ่อหรือเท่ากับปีหนึ่งเก้าแล้ว
อือฮึ
ในปีนี้ซึ่ง ยุโรปก็ลักษณะเดียวกันนักท่องเที่ยวจีนก็ยังไม่ได้เข้าไปยุโรปแต่เขาก็เที่ยวกันเองข้างในอยู่
อ่าใช่ครับ อืม
เพราะฉะนั้นก็มีบางประเทศในยุโรปเนี่ย ที่เราเห็นจำนวนพักค้างแรมในสถานท่องที่ท่องเที่ยวต่างๆเนี่ย เริ่มจะขึ้นไปแตะของปีหนึ่งเก้าแล้ว
ครับ
ก็คือมันก็เริ่มแสดงให้เห็นว่าเฮ้ยนี่ขนาดจีนยังไม่เปิดประเทศนะเขาก็ยังไปได้เพราะฉะนั้นของเราเนี่ยตัวเลขยี่สิบเอ็ดล้านคนในปีหน้าเนี่ย
อืม ครับ
คิดว่ามันก็ไม่ได้ถึงขนาดเอ่อ aggressive เกินไปเพราะว่าจริงๆแล้วที่เราเราก็เพิ่งเปิดประเทศประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนเราก็เพิ่งเปิดประเทศเหมือนกัน
อือฮึ ครับ
แล้วเราก็ต้องอย่าลืมว่า ก่อนโควิดเนี่ย นักท่องเที่ยวจากอาเซียนด้วยกันเนี่ย รวมกันเนี่ย รองจากนักท่องเที่ยวจีนนิดหน่อยเองคือนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยสิบเอ็ดล้านคนประมาณ
ครับ
ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของนักท่องเที่ยวในปีหนึ่งเก้าของนักท่องเที่ยวจากอาเซียนเนี่ย
ครับ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วจริงๆกลุ่มที่มาแรงคืออย่างพวกอินเดีย
อ๋อใช่ครับ
อืมเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าเฮ้ยปีหน้ายี่สิบเอ็ดล้านคนเนี่ยมันไม่น่าจะเหนือบ่ากว่าแรงเท่าไหร่นะ
อืม จริงครับ
อืมเพราะฉะนั้นเราก็มองว่าเฮ้ยเศรษฐกิจไทยเนี่ยมันน่าจะยังเติบโตต่อเนื่องทั้งทั้งในครึ่งปีหลังปีนี้แล้วก็ปีหน้าด้วยโดยที่มีปัจจัยที่จะสนับสนุนก็คือจำนวนนักท่องเที่ยวที่จะเพิ่มขึ้น
ครับ
อันนี้เรายังไม่ได้ไปคิดรวมถึงเอ๊ะ multiplier effect จากการที่นักท่องเที่ยวเข้ามาใช้จ่ายใช่ไหม
อืม
พวกผู้ประกอบการโรงแรมร้านอาหารอะไรต่างๆเขาก็ต้องจ้างพนักงานเพิ่มเพราะนั้นเขาก็จะมีรายได้เพิ่มเอาไปใช้จ่ายต่อไปได้อีกนะ
ใช่ ครับ เข้าใจครับ
อืมเพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ อธิบายว่า ทำไมนักลงทุนต่างชาติเขาถึงเข้ามาซื้อตลาดไทยเยอะเลยนะครับก็คือจะเห็นว่าต้นปีมาเนี่ย
ครับ
ถึงปัจจุบันเนี่ยแสนห้าหมื่นกว่าล้านแล้ว ซึ่งถ้าเราไปเทียบดูกับสถิติของตลาดหลักทรัพย์ในอดีตเนี่ยจะเห็นว่าอันนี้เป็น record high ของตลาดหลักทรัพย์แล้วนะเพราะฉะนั้น มันไม่ใช่แบบว่าบังเอิญหรือว่าเขาซื้อสุ่มสี่สุ่มห้า
อืม
ในช่วงเนี้ยก็จะเห็นว่าเงินจริงๆมันไหลออกจากทั้ง ยู เอส
อ่าใช่ครับ
ทั้งยุโรปก็มาในเอเชียมากขึ้น
อืม
คือจริงๆแล้วเงินที่จากต่างชาติเนี่ยมันไหลเข้าตลาดไทย
ครับ
ตั้งแต่ต้นปีมาแล้ว
อืม
ตั้งแต่ก่อนสงครามรัสเซียยูเครนนะครับแต่ว่าช่วงนั้นเนี่ยที่เข้ามาเยอะเนี่ยเพราะเขาก็มองว่าเศรษฐกิจไทยจะฟื้น
อ่าใช่ครับ ครับ
แต่ว่าช่วงนั้นเนี่ยจะเข้ามาในกลุ่มแบงก์อะไรซะเยอะ
อืม
แต่พอสงครามรัสเซียยูเครน เริ่มระเบิดขึ้นปุ๊บเนี่ย fund flow เข้ามาก็ยังเหมือนเดิมแต่ว่าอาจจะเพลาไปพักพักหนึ่งนะแล้วก็เปลี่ยนกลุ่มเล่น
ครับ อือฮึ
ก็คือไปเล่นแทนก่อนหน้านี้จะเป็นกลุ่มแบงก์พอสงครามรัสเซียเพิ่มเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยเปลี่ยนไปเล่นกลุ่มพวกพลังงาน
พลังงานอือฮึ
พวก defensive ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็น
ครับ
healthcare พวกโรงพยาบาลหรือว่าพวกอย่าง
โรงไฟฟ้าอะฮะ
ไอ ซีที
ครับ
อ่า consumer ก็อาจจะมีบ้างแต่ก็น้อยลงไปนะครับแต่พอมาช่วงหลัง
อือฮึ ครับ
หลังจากเห็นเงินบาทเริ่มแข็งขึ้นกลับมาใหม่เนี่ย ตอนนี้เริ่มกลับมาที่กลุ่มที่มองว่าเฮ้ย โรงแรมอาจจะได้เออโรงแรมหรือว่าพวกแบงก์อะไรต่างๆน่าจะได้ประโยชน์จากสถานการณ์เศรษฐกิจที่มันน่าจะเริ่มฟื้นตัวดีขึ้นเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เริ่มกลับมาเล่นแบงก์ใหม่แล้ว
อืม ครับ อือฮึแต่ว่าโอเคผมเข้าใจพี่เกษมครับว่าพี่เกษมมองว่าพวกภาคภาคการท่องเที่ยวเนี่ยจะเป็นปัจจัยหลักในในการเติบโตของเราในปีหน้าเนาะแต่ว่า
อืม
ผมเชื่อว่าทุกคนก็จะมีคำถามเหมือนกันทุกคนถามเลยว่าเอ๊ะ เอ่อภาคการท่องเที่ยวดีจริงๆแต่ว่าพวกการบริโภคในประเทศล่ะครับพี่เกษมมันมันจะฟื้นตัวสอดรับกับภาคท่องเที่ยวได้ดีจริงๆหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้การที่คนจะจับจ่ายใช้สอยอะไรครั้งเนี่ยผมอย่างตัวผมแล้วกันคิดแล้วคิดอีกเหมือนกันนะครับพี่แล้วถ้ายิ่งคนแบบรากหญ้าลงไปอย่างเงี้ยครับ
อืมก็เข้าใจ
จะยิ่ง คิดแล้วคิดอีกมากกว่าหรือเปล่าชั้นการบริโภคในประเทศมันจะฟื้นได้จริงๆหรือเปล่าด้วยครับพี่
อืมครับอันนี้ก็เป็นคำถามที่ดีเพราะว่าคือจริงๆแล้วประเด็นหลักของมันก็คือว่า ถ้าเราดูสถานการณ์ของเรา factor ต่างๆที่นักลงทุนทั้งในประเทศและต่างประเทศที่กังวลเกี่ยวกับเศรษฐกิจไทยก่อนหน้านี้เนี่ยก็คือในเรื่องของ
ครับ
เอ่อหนึ่งเงินเฟ้อ
ครับ
สองเอ่อ ที่โดยเฉพาะยิ่งสำหรับกลุ่มแบงก์ก็คือเฮ้ย เอ็น พี แอล มันจะเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะโดยเฉพาะยิ่งจากพวกกลุ่มรากหญ้าอะไรทั้งหลายนะครับแล้วข้อที่สามคือเอ๊ะแล้วถ้าเกิดนักท่องเที่ยวไม่มาล่ะเออหรือว่าเจอโควิดรอบใหม่ถ้าเจอโควิดรอบใหม่อ่ะไอ้ที่ผมพูดมาก็คือจบไปเลย
อ่าใช่ ครับ ใช่ จบเลย
แต่ว่าต้องเป็น ตัว variant ใหม่หรือสายพันธุ์ใหม่ที่มัน
อ่ารุนแรงจริงๆ
ร้ายแรงกว่าเดิมต้องรุนแรงกว่าเดิมถ้าเกิดแบบ
ครับ
สไตล์โอมิครอนอย่างนี้ก็อาจจะไม่น่าไม่ได้น่ากลัวนะครับ
ครับ
เอ่อถ้าเรามาดูเรื่องของเงินเฟ้อเนี่ยจะเห็นว่า ของเรากับต่างประเทศเนี่ย คือมันก็เงินเฟ้อเหมือนกันแต่ว่ามันถูกผลักดันด้วย แรงขับเคลื่อนที่ไม่เหมือนกัน
ครับ
คือในต่างประเทศเนี่ยโดยเฉพาะยิ่งประเทศที่พัฒนาแล้วทั้งหลายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอเมริกาหรือยุโรปมันมาจากสองส่วนคือ demand pull inflation อันหนึ่ง
อ่าใช่ครับ
กับ cost push inflation อีกอันหนึ่ง
ครับ
cost push ก็มาจากราคาน้ำมันที่มันเพิ่มขึ้น
อือฮึ
จากเศรษฐกิจโลกที่มันฟื้นตัวขึ้นมาแล้วก็จากสงครามรัสเซียยูเครน
ครับ ครับ
ซึ่งอันนี้เราก็โดน
อ่าใช่
ทุกประเทศโดนหมดนะครับ ในทางกลับกัน ประเทศที่พัฒนาแล้วอย่างอเมริกายุโรปเนี่ยช่วงโควิดเนี่ยรัฐบาลเขาอัดฉีดเงินกระตุ้นเศรษฐกิจเยอะ
ใช่ครับ
จนมันเริ่มฟื้นขึ้นมาเยอะเลย
อืม
นะพอมันฟื้นขึ้นมาเยอะเนี่ยทำให้คนมีกำลังจับจ่ายใช้สอยใช่ไหมเศรษฐกิจฟื้นคนมีการเงินแล้วก็รัฐบาลก็แจกเงินฟรีเยอะ
ครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้เงินเขาก็เอามาจับจ่ายใช้สอยเยอะเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้เกิด
อืม
demand ตรงนี้ขึ้นมา
ครับ
และบวกกับมี supply shock ในบาง
อืม
area ด้วยเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้ราคาสินค้าเนี่ยราคาพวกสินค้าโภคภัณฑ์อะไรโดยเฉพาะยิ่งมันก็พุ่งขึ้นสูงขึ้นไปเยอะเลยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็เป็น
ใช่ครับ ครับ
demand pull inflation กลับมาอย่างที่เมืองไทยอย่างที่คุณวัดบอกเนี่ย ระดับรากหญ้าของเรา consumer ของเราเนี่ยยังไม่ค่อยมีแรงซื้อเลยแล้วจะคิดจะซื้ออะไรยังต้องคิดแล้วคิดอีกเพราะฉะนั้นตรงนี้จะเห็นว่ามันไม่มี
ใช่ จริง
demand pull inflation
ครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะตอบโจทย์ว่าทำไมเราถึงคิดว่าแบงก์ชาติเนี่ยไม่ได้รีบเร่งในการที่จะขึ้นอัตราดอกเบี้ย
อื ม
เพราะถ้ารีบขึ้นอัตราดอกเบี้ย ขึ้นดอกเบี้ยไปต่อให้ขึ้นไปถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ครับ
ถ้าเกิดสงครามมันยืดเยื้อทำให้ราคาน้ำมันพุ่งขึ้นไปอีก การขึ้นดอกเบี้ยเรามันก็ไม่ได้ช่วยอะไร
อ่า
ใช่ไหมมันราคาน้ำมันมันมันไม่ได้มาเกี่ยวกับดอกเบี้ยเรา
ต้อง
มันจะเกี่ยวก็คือ ดอกเบี้ยมันขึ้นไปสูงมากจนกระทั่งทำให้ demand ทั้งโลกอ่ะ
ครับ
ชะลอตัวลงจนราคาน้ำมันมันลง
อืม อือฮึ
อย่างนั้นเนี่ยเสร็จทั้งเสร็จทั้งหมด
เศรษฐโลกใช่
ทั้งโลกไม่ไม่ใช่เฉพาะเราคนเดียวนะเพราะฉะนั้นแบงก์ชาติก็เลยไม่เห็นถึงความจำเป็นในการที่ต้องเร่งรีบขึ้นดอกเบี้ยแต่ว่าก็อาจจะต้องขึ้นสักสลึงหนึ่ง
ครับ อืม ครับ
ศูนย์จุดสองห้า เพื่อให้คนรู้ว่าเอ้ย ฉันไม่ได้แบบนิ่งนอนใจนะ
อ่าถูกต้อง
แล้วก็เศรษฐกิจโลกจริงๆเออเศรษฐกิจของไทยเองมันก็ค่อยๆขยับตัวดีขึ้นนะเออมันไม่ใช่ไม่มีสัญญาณเอ่อ
<laughs> ครับ
positive เอาซะเลยใช่ไหม
ครับ
เออซึ่งตรงนั้นเนี่ยผมคิดว่าพอคนเริ่มเห็นเอ่อเงินเฟ้อมันเริ่มปักหัวลงมาปุ๊บเนี่ย
ครับ
ก็เริ่มที่จะอุ่นใจขึ้นแล้วว่าเฮ้ยดอกเบี้ยในประเทศเราเนี่ย
อืม
คงไม่ต้องขึ้นเยอะ
อ่าถูกต้อง
ใช่ไหมแล้วนอกจากนี้ถ้าเราดู ตัว headline inflation ก็คือดัชนีเงินเฟ้อทั่วไปอันหนึ่ง
ครับ
เทียบกับไอตัว core inflation ที่เป็นดัชนีเงินเฟ้อพื้นฐานของเราเนี่ย
ใช่ครับ
จะเห็นว่ามันมีช่องส่วนต่างกันพอสมควร
อืม
ถ้าอย่างประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยส่วนต่างตรงนี้มันค่อนข้างน้อยนะครับโอเคช่วงหลังมันอาจจะเริ่มตกลงมานิดหน่อยแต่ว่าพวกธนาคารกลางประเทศต่างๆเนี่ยอาจจะยังไม่ถึงขนาดมั่นใจว่าเฮ้ยเขาเอาจัดการในพวกเงินเฟ้อได้อยู่หมัดนะเพราะฉะนั้นเพราะว่าตัว
ครับ อืม
job เอ่อยังเพิ่มสูงสูงขึ้นอยู่นะครับ
ใช่ครับ
unemployment ยังจริงๆยังขยับลดลงนิดนึงด้วยสำหรับตัว ยู เอส
อือฮึ
เพราะฉะนั้นพวกเฟดหรือว่าธนาคารกลางประเทศต่างๆเนี่ย ต้องขึ้นดอกเบี้ยให้แบบเหมือนกับมั่นใจว่าคนเริ่มที่จะมองว่าเฮ้ยเศรษฐกิจอาจจะถดถอยได้นะ
อ่า
อาจจะต้อง คิดหน้าคิดหลังหน่อยในการที่จะจับจ่ายใช้สอย
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนั้นเนี่ยเศรษฐกิจของเขาปีหน้าเนี่ยยังไงซะมันต้องชะลอตัวลง
อ่าใช่ครับ
ขณะที่เศรษฐกิจของเราเฮ้ยดอกเบี้ยเราก็ไม่ได้จะขึ้นเยอะ
อืม
เพราะฉะนั้นพอดอกเบี้ยจะไม่ได้ขึ้นเยอะแต่ก็ไม่ได้ว่าแบงก์ชาติไม่ทำอะไรจะเห็นว่าพอดอกเบี้ยแบงก์ชาติขึ้นปุ๊บบาทเริ่มตีกลับขึ้นมา
ครับ อ่าใช่ครับ
แล้วเราเริ่มเห็นนักท่องเที่ยวมาเยอะขึ้นเดี๋ยวบาทมันก็จะต้องแข็งขึ้นอีก
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนั้นเนี่ย มันก็เลยช่วยกระตุ้นให้นักท่องเที่ยวนักนักลงทุนต่างชาติเนี่ยเขาเอาเงินเข้ามาซื้อมากขึ้นเพราะเขามองว่าเฮ้ยเดี๋ยวบาทมันแข็งขึ้นอีกเพราะฉะนั้นเขาจะได้กำไรสองต่อถ้าหุ้นขึ้นก็ได้กำไรหุ้น
ครับ อ่าถูกต้อง ใช่
บาทแข็งขึ้นก็ได้กำไรค่าเงินอีกเพราะฉะนั้นเงินมันก็เลยไหลเข้ามาค่อนข้างเยอะ
อะไรอีก ครับ อืมโอเคเข้าใจแสดงว่าตอนนี้พี่เกษมมอง positive ต่อตลาดหุ้นบ้านเราอย่างมากและเรียกอย่างเรียกได้ว่าได้นะครับพี่เกษมผมอยากรู้เลยว่าพี่เกษมมองบวกขนาดเนี้ย
อืมอืม อืม
SET Index target จริงๆของพี่เกษมนะตอนนี้ครับอยู่ตรงไหนแล้วก็ถ้าสมมุติว่า
อืม
เอ่อเรานักลงทุนเนี่ยอยากจะรู้ว่าเอ๊ะหมดไตรมาสสองแล้วเรามองครึ่งปีหลัง นอกจากพวกกลุ่ม tourism แล้วที่เราแบบสามารถเข้าไปซื้อขายได้ลงทุนได้แล้วกันนะครับพี่เสมยังมองกลุ่มไหนที่เอ่อยังคงดูน่าสนใจเพิ่มเติมดีกว่าครับ
อืม อ่าครับ สำหรับ index เส้น index target เราสิ้นปีนี้ก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ
หนึ่งเจ็ดสามศูนย์นะครับ
อืมก็ยังมี upside อยู่ประมาณอีก ห้าเปอร์เซ็นต์นะถ้าคิดสี่เดือนเนี่ยมันก็เป็นหลายสิบเปอร์เซ็นต์ถ้า
ครับ ใช่
annualize ขึ้นมา คราวนี้ถ้าเรามาดูว่ากลุ่มไหนล่ะ คืออันเนี้ยถ้าเรามองว่าเศรษฐกิจจะฟื้นตัวค่อนข้างมีความมั่นใจว่ามันจะฟื้นตัวแน่เนี่ย
ครับ
กลุ่มที่ต่างชาติจะเข้ามาซื้อก็คือกลุ่มแบงก์
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็คงต้องเล่นกลุ่มแบงก์ก่อน
ครับ
นะครับแล้วนอกจากนี้เนี่ยไอ้กลุ่มที่อันอื่นที่มีผลการดำเนินงานที่ดีขึ้นเนี่ย ผมก็คิดว่า พวกต่างชาติเนี่ยมันก็จะเข้ามาเล่นเหมือนกันยกตัวอย่างเช่นพวกกลุ่มกลุ่มคอน sumer
ครับ
ก็คือที่ผ่านมามันอาจจะยังไม่ค่อยฟื้นตัวดีมากนักนะแต่ว่าอันนี้เราก็คงต้องดู
อ่าใช่ครับ
selective นิดนึงว่าเฮ้ยไม่ใช่ไปกลุ่ม consumer ที่มันอาจจะ ไปเน้นพวก ระดับรากหญ้าหรืออะไรพวกนี้รวมไปถึงใน
อืม
sector อื่นๆด้วยนะครับก็คือมันอาจจะไม่ได้วิ่งพร้อมกันทั้งทั้ง
ครับ
sector
ครับ
เราก็ต้องดูเป็นเป็นตัวตัวด้วยยกตัวอย่างเช่น
อืม
กลุ่ม สินค้าที่อาจจะจับตลาดกลางหรือตลาดบนเนี่ย
ครับ
อาจจะมีโอกาสที่วิ่งได้มากกว่ากลุ่มที่จับตลาดล่างอืม
อืม ตลาดล่างใช่ครับ อืมก็เอ๊ะอดีพี่เกษมแตะพวกกลุ่ม commerce มาแล้วผมก็เลยมีคำถามจากนักลงทุนที่ผมเจอมาบ่อยๆแล้วกันนะครับพี่เกษม
อืมอืม
ทุกคนถามหมดเลยว่าเอ๊ะ ซี พี โอ นะตรงเนี้ย มองยังไงบ้างเดี๋ยวเพราะราคามันไม่ไปไหนเลย
อืม
แล้วเราควรจะลงทุนเขาอยู่หรือเปล่าเพราะว่าจริงๆแล้ว ซี พี โอ ก็มีมีมีหลายหลาย segment มากเลยครับ
จริง อืมอืม
พี่เกษมมองว่ามันยังดูน่าสนใจอยู่หรือเปล่าครับตัวหุ้นตัวนี้
คือจริงๆที่ผมไป เจอนักลงทุนต่างชาติมาเนี่ย คือส่วนใหญ่เขาก็จะยอมรับว่าเออ ซี พี โอ เนี่ยก็เป็นหุ้นที่มีผลการดำเนินงานคือหมายถึง operation ของตัวมันเองเนี่ย
ครับ
ดี
อือฮึ
นะเพราะเราก็เห็นว่าโอ้โหมีร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น เอ่อทุกซอกซอยเลย
ครับ
เออแล้วนอกจากนี้เนี่ยไอ้ format ที่มันใหญ่ขึ้น
อือฮึ
ที่ตามคือแต่เดิมที่เขามีในเฉพาะในปั๊มน้ำมันเนี่ย
อ่าใช่ครับ
ตอนนี้เขาเอามาเปิดข้างนอกด้วย
อืม
แล้วมีที่จอดรถมีอะไรต่างๆมันก็เออมันก็สะดวกดีแล้วมันก็ทำให้คนไปจับจ่ายได้ง่ายขึ้นก็คือคนก็เปลี่ยนพฤติกรรมในแง่ในแง่ที่ว่าจะต้องไปซื้อของตาม
ใช่ ใช่ครับ
พวก ที่เป็น discount store หรือว่าแต่ซูเปอร์มาร์เก็ตก็อาจจะจอดแวะซื้ออย่างนี้แถวบ้านก่อนกลับบ้านได้ซึ่งจริงตรงนั้นเขาทำได้ดี
อ่า ใช่ครับ อื ม ครับ
แต่มีบางส่วนที่อาจจะกวนใจนักลงทุนอยู่นะครับก็คืออย่างเช่น เอ่ออย่างเวลากลุ่มเอ่อ ซี พี เอ่อเขาจะไป take over อะไรเนี่ย <laughs> บางที
ใช่ ใช่ครับ
ก็อาจจะเอาให้บริษัทในเครือ มาช่วยกันแบ่งเบารับภาระไป
อืม ครับ
ซึ่งตรงนี้มันก็ทำให้เกิดความไม่แน่นอนขึ้นมามันก็เลยทำให้นักลงทุนต่างชาติเนี่ยอาจจะไม่ค่อยชอบ
ครับ อ่าจริง
อืมซึ่งตรงเนี้ยก็อย่างเรื่องละประเด็นล่าสุดก็คืออย่างที่ในเรื่องของเอ่อกลุ่ม ซี พี ที่เขาสนใจ
อินเดียใช่ไหมครับ
ในเอ่อกลุ่ม Metro ที่อินเดียใช่ไหมมันก็เลยจริงๆแล้วไซส์มันไม่ได้ใหญ่
ครับ อ่าใช่
นะแล้วคนส่วนใหญ่ก็คาดว่าจริงๆกลุ่มเรียนเขาคงไม่ไม่ยอมที่คนมาฮุบไอ้ตรงนี้ไปนะเพราะมันถือเป็นหน้าตาของเขาเพราะฉะนั้น
อ่าจริง ใช่ครับ
ถ้า once ไอ้ตรง เรื่องนี้มัน จบ
ครับ
นะครับ ก็คือ เรียบร้อยว่าโอเคกลุ่มนั้นได้ไปเนี่ย
อืม
เอ่อ sentiment ในตัว ซี พี แอล ก็อาจจะดีขึ้น
อืมโอเคก็เดี๋ยวรอดูกันเนาะว่าสุดท้ายแล้วเรื่องของที่จะไปเอาในอินเดียเนี่ยจะจบยังไงแต่ว่าพี่เสียงบอกว่าถ้าเกิดซิมดอไม่ได้
อืม
ทุกอย่างก็จะค่อยดีขึ้นแล้วกันเนาะโอเคเราลุ้นกันแล้วกันนะครับเพราะว่าเขาจะได้หรือเปล่าแต่ว่าเดี๋ยวมันเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถคาดได้นะตอนนี้เนาะแต่ว่าอ่ะไหนๆก็มาไหนๆแล้วผมอยากรู้ดีกว่าครับพี่เกษมว่าณตอนเนี้ย
ก็น่าจะเป็นข่าวดี อืม อืมครับ
พี่เกษมให้ overweight อะไรบ้างหรือว่าง่ายๆคือแนะนำซื้อกลุ่มไหนบ้างแล้วก็กลุ่มไหนบ้างที่บอกว่าเอ๊ะเราควรจะไม่เอาเลยหลีกเลี่ยงไปเลยดีกว่านะตอนนี้ครับมองไปข้างหน้านิดหนึ่งแล้วกันพี่เกษม
อืม อืม ครับก็คืออย่างที่ผมเรียนให้ทราบเมื่อกี้นี้ก็คือกลุ่มที่เรามองว่าจะได้ประโยชน์จากการฟื้นตัวของเศรษฐกิจนะครับก็จะมีกลุ่มแบงก์
ครับ ครับ
กลุ่ม tourism แล้วก็กลุ่มเอ่อ consumer นะครับกลุ่ม
ครับ
retail ส่วนกลุ่มที่เราอาจจะยังไม่ค่อยอยากจะไปลงทุนตอนนี้ก็คือเอ่ออย่างกลุ่มพวก energy
อืม
นะครับเราอาจจะต้องลดน้ำหนักลงหน่อยเพราะว่าโดยเฉพาะอย่างอย่างพวกกลุ่มที่มันอาจจะ
ครับ
sensitive อย่างช่วงระยะสั้นเนี่ย
ครับ
อย่างเช่นพวกกลุ่ม เอ่อ refinery
ครับ
เพราะว่าค่าการกลั่นอาจจะลดลงมาเยอะเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นโมเมนตัมมันก็อาจจะสะดุดไปนิดหน่อยแต่ว่าเราก็คิดว่ามันน่าจะฟื้นตัวได้ในช่วงปลายปีนะครับ
อืม อ่าฮะ ครับอืม
แล้วก็กลุ่มไอ้พวก อย่างเช่น หุ้นที่เขาเรียกอะไรไอ้ที่มี exposure กับกลุ่มรากหญ้า
ครับ
แต่ว่าอาจจะมีความกังวลในเรื่องของ เอ็น พี แอล
ครับ
เพราะว่าอย่างเช่นกลุ่มพวก consumer finance ในช่วงไตรมาสสองไตรมาสที่ผ่านมาเนี่ยก็มีบางบริษัทที่
อ่าฮะ ครับ
report ไอ้ตัว เอ็น พี แอล สูงขึ้น
ใช่ครับ
ซึ่งอันเนี้ยมันอาจจะไม่ใช่ทุกบริษัทนะมันอาจจะเป็นเฉพาะบางบริษัทที่อาจจะไปเน้น
อืม
สินเชื่อ คือแต่เดิมเขาทำพวกสินเชื่อจำนำทะเบียนรถ
ใช่ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยสินเชื่อจำนำทะเบียนรถเนี่ยความเสี่ยงมันน้อยกว่าเพราะว่านั่นหมายความว่าคนที่ไปกู้ได้เนี่ยต้องเป็นเจ้าของมอเตอร์ไซค์ก่อน
อืม อ่าใช่ครับ
แล้วก็เอาตัวมอเตอร์ไซค์เนี่ยไปจำนำใช่ไหมแล้วก็ได้เงินมาอาจจะได้แค่ครึ่งหนึ่งของมูลค่าเพราะฉะนั้นตรงเนี้ย
ถูกต้อง อ่าจริง
เจ้าของรถมอเตอร์ไซค์ก็ไม่อยากเสียเพราะฉะนั้นก็ต้องพยายาม
อืม
service
ครับ
แต่ในทางกลับกันพอมาทำเป็นสินเชื่อ Hire Purchase มอเตอร์ไซค์รถใหม่
อืม ครับ
รูปแบบความเสี่ยงมันไม่เหมือนเดิมนะ
อืม
เพราะว่า คนที่เอามอเตอร์ไซค์ออกมาขับเนี่ย ทำ ทำ เอช พี ออกมาทำ Hire Purchase ออกมาเนี่ยยังไม่ได้เป็นเจ้าของมอเตอร์ไซค์
ครับ อ่าใช่
แค่วางดาว
ครับ
อาจจะวางดาว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ย
นิดเดียว <laughs> ได้ได้ครับ
เออเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเป็นหนี้เสียมัน
อืม
มีมากกว่าเพราะว่าเงินเขาลงไปนิดเดียวเอง
ครับ อือฮึ
นะครับเมื่อเทียบกับสินเชื่อจำนำทะเบียนรถหรือจำนำทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยบางรายมันก็เลยเกิดปัญหา
ครับ
เอ็น พี แอล เอ๊ะขยับตัวสูงขึ้นหรืออะไรต่างๆแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
กลุ่ม consumer finance ก็อาจจะมีการขยาย loan ค่อนข้างรวดเร็ว
อืม
เพราะ valuation เขาค่อนข้างสูงนะ
ครับ
และ investor ที่ผ่านมาก็กังวลว่าเฮ้ย valuation สูงเนี่ยถ้าเกิด growth มันชะลอตัวลงมาเนี่ยกลุ่มนี้จะถูก
ครับ
derate เพราะฉะนั้นหลายๆบริษัทก็พยายามที่จะเร่งอัตราการเติบโตอยู่
อืม อืม
เพราะฉะนั้นพอเศรษฐกิจเริ่มไม่ดีโดยเฉพาะยิ่ง พอมี impact กับกลุ่มรากหญ้าเพราะว่าเงินเฟ้อขึ้นราคาน้ำมันอะไรต่างๆขึ้นเนี่ยมันจะกระทบกลุ่มรากหญ้ามากกว่าระดับกลางหรือระดับบนโดยไม่อย่างสมมุติเช่น
ครับ ใช่ ใช่ครับ
คน หาเช้ากินค่ำอย่างนี้ใช่ไหม
อ่าใช่
พอรายจ่ายค่าน้ำมันค่าเดินทางอะไรต่างๆเพิ่มขึ้นเฮ้ย
ครับ
เริ่มชักหน้าไม่ถึงหลังเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยจะเอฟเฟกต์กลุ่มนี้มากกว่ากลุ่ม
<laughs> ใช่ครับ อืม
mid หรือว่า high end เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้เราก็อาจจะแนะนำว่าอาจจะ
หลีกเลี่ยงไปก่อน
ต้องหลีกเลี่ยงไปก่อน
อืมแสดงว่าสามกลุ่มหลักที่พี่เกษมแนะนำก็คือแบงก์ เอ่อ tourism เอ่อ
อ่าครับ retail อะไรพวกนี้
retail พวกนี้ใช่ไหมครับที่แนะนำหลักๆเลยก็ไม่เอาพวก
ครับ
consumer finance ไม่เอาเอ่อ healthcare เอาไหมครับพี่เกษม
คือ healthcare นี่ก็ต้องเป็นตัวตัวไปนะครับในช่วงนี้เพราะว่า
อืม
healthcare เนี่ยกลุ่มที่ได้ประโยชน์จากเงิน ผู้ป่วยต่างชาติที่เข้ามาเพิ่มขึ้นเนี่ยตรงนี้ก็จะเห็นเทรนด์ที่ดีในครึ่งปีหลัง
ครับ ครับ
แล้วก็น่าจะเลยไปถึงปีหน้าด้วย
อืม
แต่ว่ากลุ่มที่ปีที่แล้วมีรายได้จากโควิดเยอะเนี่ย
ครับ
ครึ่งปีหลังก็อาจจะเหนื่อยหน่อยเพราะถ้าเรามองย้อนกลับไปจะเห็นว่าไตรมาสสามปีที่แล้วเราสาหัสมากเลยใช่ไหมตอนเดลต้าระบาดหนักๆไตรมาสสี่ก็ยังค่อนข้างสาหัสอยู่เพราะฉะนั้นไตรมาสสามไตรมาสสี่ปีแล้วสำหรับโรงพยาบาลที่
อืม อ่าใช่ ครับ
มีรายได้จากโควิดเยอะๆไม่ว่าจะเป็น
ครับ
บี ซี เอช หรือจุฬารัตน์เนี่ย
อือฮึ
เขาทำได้ดีมากเลย
ครับ
แต่พอมาปีไตรมาสสามไตรมาสสี่ปีนี้เทียบกับไตรมาสสามไตรมาสสี่ปีที่แล้วเนี่ยอาจจะเหนื่อยหน่อย
อืม
นะแล้วคราวนี้บางโรงพยาบาลเนี่ยที่อาจจะ
ครับ
มีการสั่งวัคซีนเข้ามาเยอะ
อืม
ก็คือก่อนหน้านี้เนี่ย เนื่องจากมันระบาดแล้ววัคซีนไม่พอใช่ไหม
ใช่ครับ
โรงพยาบาลเอกชนก็เป็นทางเลือกอันหนึ่งเขาก็สั่งโมเดอร์นาเข้ามาโมเดอร์นาเนี่ยจริงๆแล้วมันก็มีสองล็อต
อืม ครับ
ล็อตแรกเนี่ยส่วนใหญ่แล้วโรงพยาบาลก็จะให้ คนที่จะจอง วัคซีนเนี่ยต้องจ่ายเงินก่อน
อ่าใช่
ใช่ไหมพอจ่ายแต่ว่าพอล็อตสองเนี่ย คนอาจจะเริ่มจองช้าช้าลงแล้ว
ถูกต้อง
บางโรงพยาบาลก็สั่งมาเลย
ครับ
งั้นพอสั่งมาเลยเนี่ย ถ้าเกิดสมมุติคนยังไม่มาฉีดหรือว่าอะไรเงี้ย
อืม
หรือว่าโควิดมัน
เบาลงไปแล้ว
คนลดลงไปเยอะแล้วเนี่ยคนอาจจะไม่ฉีดแล้ว
ใช่ครับ อืม
เพราะฉะนั้นตรงนั้นก็อาจจะเป็นอาจจะต้องตั้งสำรองได้นะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยแต่ว่าต้องแต่แต่ว่าโรงพยาบาลเขาก็ไม่อยู่เฉยนะเขาก็พยายามที่จะเจรจาต่อรองกับโมเดอร์นาว่าเฮ้ยฉันขอเลื่อนรับการส่งมอบไปได้ไหมแทนที่จะรับภายในปีนี้ใช่ไหม
อืมโอเค ครับ อื ม ครับ
ก็ขอยืดไปปลายปีหน้าเลยไม่ใช่ปลายปีหน้ายืดไปถึงปีหน้า
อืม ปีปีหน้า
อ่าแล้วก็หรือไม่งั้นก็เอ๊ะไอ้วัคซีนตรงนี้เนี่ย
เปลี่ยน
มันว่าวันอายุมันมันวันหมดอายุมันยังยืดไปได้สักหน่อยไหมอะไรเงี้ยจะได้
อืม ครับอ๋อโอเค <laughs> เข้าใจครับก็ต้องปรับตัวกันไปเนาะ
เออ เออก็ต้องปรับตัวกันนิดหน่อยอืม
ใช่ถ้างั้นจริงๆแล้วตอนเนี้ย top pick ของของของหุ้นในในในของพี่เกษมเนี่ยมีอะไรบ้างพี่
อืม คือจริงๆเราก็มีอ่าอยู่หลายตัวนะครับแต่ว่าถ้าอย่างกลุ่มถ้าเป็นกลุ่มที่ได้ประโยชน์จาก การฟื้นตัวของเศรษฐกิจอย่างแบงก์พวกนี้เราก็จะเป็น
ครับ
เอ่อ K-Bank กับ บี บี แอล เพราะ valuation มันก็ยังถูก
KBank บี บีแอล โอเคครับ
นะ กลุ่มอย่างกลุ่มโรงพยาบาลเนี่ยเราก็จะเป็นบำรุงราษฎร์ก็คือมันก็ได้กับประโยชน์การฟื้นตัวของ
ครับ
ผู้ป่วยต่างชาติเข้ามาถ้าเป็น
ครับอือฮึ
retail เนี่ยเราก็จะเป็น ซี อาร์ ซี นะครับ
อืม
หรือว่าถ้าเป็นพวกกลุ่ม กลุ่มท่องเที่ยวเราก็ยังมี เอส เอช อาร์ กับ Mint นะ
ครับอืม
ซึ่งพวกนี้ก็ได้ประโยชน์จากการฟื้นตัวของ
ครับ
การท่องเที่ยวเหมือนกัน
อือฮึ
แต่ว่าถ้าเกิดคนที่อาจอยากจะเล่นแบบกลุ่ม aggressive หน่อยเพราะเราก็มอง
ครับ
ตลาดไม่ใช่ bearish นะครับ
ใช่
เพราะฉะนั้นก็กลุ่มที่ high beta หน่อยก็จะเป็นอย่างเช่นพวก Land and House นะครับ
อืม
ซึ่งพวกนี้ก็หรือว่าศุภาลัยซึ่งพวกนี้
ครับ
พอคนเริ่มมองว่าเฮ้ย ดอกเบี้ยมันอาจจะไม่ได้ขยับขึ้นมากขนาดนั้นนะเพราะฉะนั้นความกลัวที่ว่ายอดขายหรือว่า ผลการดำเนินงานจะจะแผ่วใช่ไหมคนไม่กล้าซื้อบ้านก็อาจจะเริ่มลดลงนะเราก็มองว่าพวกนี้ก็ถึงแม้มีความเสี่ยง
ครับ
มากกว่าไอ้ sector อื่นแต่ว่าเทียบกับบริษัทในกลุ่มเดียวกันในในอุตสาหกรรมเดียวกันผมคิดว่าสองตัวนี้ก็น่าจะ safe
อืมฮึโอเคได้ครับก็เห็นภาพชัดเจนนะว่าจริงๆแล้วเรายังไม่ได้ bearish เรากลับ bullish ตลาดซะด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าท้ายนี้ผมอยากจะให้พี่เกษมทิ้งท้ายกับนักลงทุนนิดนึงว่าจริงๆแล้วกลยุทธ์ที่เขาควรจะวางในการลงทุนของเขาเนี่ยควรจะเป็นภาพประมาณไหนแล้วก็มีอะไรที่อยากฝากนักลงทุนนิดนึง
อืม อืมครับซึ่งตรงนี้เราก็สังเกตเห็นว่า จริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่ใช่เฉพาะกลุ่มนักลงทุนรายย่อยที่ขายนะ
ครับ
จริงๆมีกลุ่มสถาบันในประเทศด้วยที่ขายขายเยอะด้วยนะ
ครับ ใช่
ซึ่งส่วนหนึ่งก็จะเป็นเพราะว่า สถาบันในประเทศที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะเจอเงินไหลออกเยอะ
ครับ
นะครับแต่ผมมองว่า คือถ้าตลาดมันขึ้นมาพอสมควรเนี่ย
ครับ
นัก ผู้ลงทุนในประเทศสถาบันในประเทศเนี่ยอาจจะเริ่มต้องเริ่มหันกลับมามองว่าเฮ้ยถ้า flow มันยังเข้ามาอีกเนี่ยมันยังดันขึ้นมาอีกเขาอาจจะต้องเริ่มพลิกกลับมาซื้อบ้างเพราะว่าถ้าไม่งั้นเขาจะ
อืม ครับ
underperform
อ่าถูกต้อง
ตลาดนะเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะต้องดูว่าเฮ้ย ถ้านักลงทุนสองกลุ่มใหญ่เนี่ยเข้ามาซื้อเนี่ยเขาจะเล่น
ครับ
sector ไหนหรือว่าตัวไหนส่วนใหญ่ก็คงต้องเป็นพวก
อือฮึ
big cap หน่อย
บิ๊กแคปครับ
เพราะฉะนั้นเราก็มองว่าเออนักลงทุนรายย่อยก็คงต้องดูแล้วจับจังหวะให้ดี
โอเคได้ครับพี่เกษมก็วันนี้ก็ SET Index target ก็หนึ่งเจ็ดสามศูนย์เนาะยังไงใครที่ไม่รู้จะเล่นหุ้นอะไรแล้วก็อยากได้หุ้นที่ดีๆเนี่ยพี่เกษมก็คัดเลือกมาแล้วนะครับว่ามีอะไรบ้างเนาะก็ตามที่พูดไปเมื่อกี้ตอนตอนท้ายรายการนะครับก็จริงๆแล้ววันนี้ก็ได้ข้อมูลทุกอย่างครบถ้วนแหละวันนี้เลยขอบคุณพี่เกษมมากเลยนะครับขอบคุณครับไว้พบกันใหม่รอบหน้าครับสวัสดีครับ
อืมอ่าครับยินดีครับอ่าขอบคุณครับสวัสดีครับ ครับ